ครับก็มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้คือแยกอุรุพงศ์นะครับ เลี้ยวขวานะครับก็จะไปเพชรบุรีนะครับพญาไทประตูน้ำนะ ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ลงมาจากทางด่วนนะครับต่อจากคลิปที่ลงมาจากทางด่วนนะครับเลี้ยวซ้ายมาเลย จะไปถนนหลานหลวงนะครับนี่ ชิดซ้ายมาเลยนะครับนี่ เราก็จะเห็นป้ายนะครับถนนหลานหลวงนะ ติดไฟแดง ด้านหน้านี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ เข้าหัวลำโพงนะครับก็ทางซ้ายนี้จะเข้าหัวลำโพงนะ ทางขวานี่จะมาจากถนนกำแพงเพชรห้านะครับมาจาก ทางบางซื่อนะ สะพานตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกยมราชนะครับอันนี้คือแยกยมราชนะ ตรงไปก็ สามแยกนางเลิ้งนะครับ ถนน พิษณุโลกนะครับ รีบเดินหน่อยแล้ว ระวังรถด้วยนะ โอ้ยรถเมล์ รถเมล์เยอะนะครับนี่ นี่ รถเมล์ที่วิ่งเลนขวานะครับที่วิ่งสวนมา อันนี้เป็นถนนหลานหลวงนะครับ หลานหลวงสิบสี่นะครับตรงนี้ซอยสิบสี่ ด้านซ้ายนี่จะเป็นตลาดมหานาคนะครับ เมื่อก่อนนี่คึกคักมากนะตลาดมหานาคนะครับตอนนี้ก็ ธรรมดานะครับ ก็เงียบเหงานะครับ โอ้ตรงนี้ก็ทุบออกแล้วนี่ โรงหนังอะไรนะ ทำเป็นลานจอดรถแล้วนะครับโอ้ เพิ่งเห็นนะครับนี่เขาทำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ โรงหนัง ฮอลลีวูดนะ ทางด้านซ้ายนะครับ โรงหนังฮอลลีวูดหรือว่าโรงหนังปารีสนะครับจำไม่ได้นะครับตรง ตลาดมหานาคนะมันมีโรงหนังสองโรงนะ ถนนหลานหลวงนะครับตรงไปออกราชดำเนินนะ เสร็จจากตรงนี้นะครับผมก็จะไปที่ พุทธมณฑลสายสี่ต่อเลยนะครับ ไปเอา เอางานนะครับวันนี้ถือว่าวิ่งกันไกลมากนะครับวิ่งกันยาวๆเลย จากมาส่งของนะครับที่ตลาดโบเบนะครับแล้วก็ รีวิว จากโบเบไป พระรามหก พหลโยธินนะครับไปจนถึงลาดพร้าวนะ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับแล้วก็ ต่อจากทางด่วนดินแดงนะครับมาลง ยมราชนะครับตอนนี้ก็ ต่อจากยมราชอยู่นะครับที่ถนถนนหลานหลวงนะครับ วันนี้ไปทางไหนก็เจอรถติดนะครับ ถนนหลานหลวงนะครับเราสามารถไปขึ้นสะพานพระรามแปดได้นะครับ ไปยาวๆเลยนะไปทางปิ่นเกล้าพุทธมณฑลนะ ตั้งแต่พุทธมณฑลสาย สายสองนะครับ สายหนึ่งสายสองนะครับสายสามสายสี่ไปเลย สี่แยกหลานหลวงนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปทางวรจักร คลองถมเยาวราชนะครับ เลี้ยวขวานี่จะไป ราชดำเนินนอกนะครับไปขึ้นสะพานพระรามแปด ตรงไปก็จะไปราชดำเนินกลางนะครับ แยกผ่านฟ้า ไปสนามหลวง เสาชิงช้านะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ จากแยกหลานหลวงนะครับนี่ ก็ยังเป็นถนนหลานหลวงอยู่นะครับ ถนนห้าเลนนะครับ เป็นวันเวย์ซะสี่เลนนะครับ วิ่งสวนหนึ่งเลนนะเลนขวาสุดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกผ่านฟ้านะครับผ่านฟ้าลีลาศนะครับ เราก็เข้าสู่ถนนราชดำเนินนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้เขาก่อสร้างรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับสายสีม่วง ตรงนี้เป็นราชดำเนินกลางนะครับ ถนนราชดำเนินนะครับถนนที่สวยงาม ที่สุดเลยนะครับ ในกรุงเทพมหานคร ประดับประดาไปด้วยต้นไม้นะครับ ต้นไม้ดอกไม้นะครับดอกดาวเรือง สำหรับตึกที่อยู่ถนนราชดำเนินนะครับก็เป็นสี เหลืองอ่อนๆนะครับหรือว่าสีครีมนะ ที่เขาทาไว้นะครับสองฝั่งนี่นะครับ ความสูงก็ประมาณสี่ชั้นนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับ จะไม่มีตึกสูง หรือว่าต่ำ กว่ากันนะครับสำหรับ ถนนราชดำเนินนะ ตอนนี้เราก็อยู่วงเวียนอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ เลยจากวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ จะเป็นแยกคอกวัวนะครับข้างหน้าสี่แยกคอกวัวนะ สี่แยกคอกวัวนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนตะนาวนะครับนี่ มาถึงสี่แยกคอกวัวนะ ที่จริงมันจะตรงไปก็ได้นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป ถนนข้าวสารนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้มันใกล้ดีนะครับกระทรวงมหาดไทยนะ อันนี้ผมรีวิวให้พี่ พี่ไกลนะครับพี่ไกลสวัสดิ์นะครับที่ขอไว้นะครับ จากถนนราชดำเนินนะครับเลี้ยวมาตรงนี้นะครับถนนตะนาว โอ้เขาขายลอตเตอรี่กันนะครับตรงนี้ดูสิ พ่อค้าแม่ค้ามารับลอตเตอรี่ไปขายนะนี่ น่าจะมาซื้อแถวนี้นะครับเป็นปึก ตรงนี้เป็นตึกเก่านะครับตึกแถวเก่านะเป็นถนนสองเลนเองนะ วิ่งสวนกันนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นวัดอะไรนะ วัด มหาวัน ชื่ออ่านยากนิดหนึ่งนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะครับนี่ ศาลเจ้าพ่อเสือที่โด่งดังนะครับ นี่นะ คนเขาเคารพนับถือเข้ามากราบไหว้กันนะครับ ถนนตะนาวนะครับ ถนนตรงนี้จะไปออกที่กระทรวงมหาดไทยพอดีนะครับ มันก็ไปได้หลายทางเหมือนกันนะครับก็ กระทรวงมหาดไทยนี่ก็ ไปทางสนามหลวงแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนอัสดางก็ได้นะครับ มาทางนี้อาจจะติดนิดหนึ่งนะ ด้านหน้าจะเป็นสี่กั๊กนะครับ สี่กั๊กเสาชิงช้านะ นี่เป็น เป็นตึก เป็นตึกเก่านะครับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ คนสมัยก่อนเขาก็อยู่บ้านกันแบบนี้นะครับบ้านเก่าตึกเก่านะครับคน คนกรุงเทพสมัยก่อนนะครับ ถนนแพ่งภูธรนะ อันนี้คือ สี่กั๊กนะครับ สี่กั๊กเสาชิงช้านะ นี่นะครับเราเห็นป้ายกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับนี่นี่คือกระทรวงมหาดไทยนะครับนี่ นี่นะครับ ผมไม่ได้ซูมให้นะ อ่าสี่กั๊กเสาชิงช้านะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะไปออกสนามหลวงนะไป นี่คือกระทรวงมหาดไทยนะครับนี่ จัดให้นะครับสำหรับพี่ไกลสวัสดิ์นะครับที่ขอผมมานะครับ ตอนนี้ผมจะไปทางกระทรวงกลาโหมแล้วนะครับ <laughs> นี่ นี่จะมาทางนี้ก็ได้นะ นี่คือกระทรวงกลาโหมนะครับด้านขวา อยู่ใกล้ๆกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ และนี่เป็นวังสลานลมนะครับด้านซ้าย กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะมาออกสนามหลวง วัดพระแก้วนะครับตรงนี้ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับโอ้โหปืนใหญ่เต็มไปหมดเลยนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ